ได้มาร์คหัวสามครับ ได้เผือกตัวหนึ่งแล้วก็ดัง นี่ครับ พันพระ สวัสดีครับ ผม JackTheSky ครับ เจ้าของฟาร์มนก PSB Farm แล้วก็อาหารนกซุปเปอร์แจ็คครับ อันนี้ก็ฝนหยุดตกหลายวันแล้วครับ ก็เลยพานกมาอาบน้ำอาบแดด ก็เดี๋ยวพาไปดูแนะนำนกคร่าวๆครับ ก็ช่วงนี้โดน Facebook บล็อกด้วยครับ ประมาณเดือนกว่าครับ ก็เลย สร้างไอ้โดนบล็อกทั้งเพจแล้วก็ Facebook ส่วนตัวครับ ก็เลยสร้าง Facebook ใหม่ขึ้นมาครับ ก็ในนามของ JackTheSky PSBFarm ครับ เพจก็ JackTheSky PSBFarm ครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูนกกันดีกว่าครับ นี่ครับ ก็หลังเที่ยงครับ แดดกำลังดีครับ ยามเย็นครับ เนี่ย มีหลายสายครับไอ้นี่สายเผือก อ่า สายเผือกครับ อีกตัวบนเป็นสายม้าหัว อ่า เชื้อตาแดงครับ นี่ครับกำลังสวย ทางนี้ก็เป็นลูกเชื้อครับ นี่ครับ นี่มี อินโดแก้มแดงใหญ่ร้อยด้วยครับ จุกด้วงครับ สายนกแข่งครับ สายเบิ้ลครับ นี่ครับ เอ้า ทักทาย เอฟ ซี หน่อยเร็วเร็วเร็ว นี่ห้าสิบอินโดครับ เห็นไหมครับ แก้มเริ่มออกครับ พ่อมันไอตัวเมื่อกี้ครับ นี่ครับห้าสิบอินโดครับ นี่จุกด้วงครับ มีไอตัวนี้เป็น มีทั้งเลือดขมเหลาเลือดตาแดงแล้วก็เลือดอินโดร้อยครับ นี่ครับ เก็บไว้ทำ เป็นไงแม่นกทรงตัวผู้ แม่นกสาวหล่อครับ เก็บไว้ทำ แม่นกปีหน้าครับ จะทำ double ห้าสิบอินโดครับ ตาแดงครับนี่ครับ ดูทรงครับอย่างสวยครับ อันนี้ก็เผือกร้อยครับ นี่ตัวผู้ครับ นี่ครับ เด็กน้อยครับนี่ก็เก็บไว้ทำพ่อนกปีหน้าเหมือนกันครับ นี่ห้าสิบอินโดขมเหลาตาแดงครับ เมียตัวผู้ตัวครับนะครับ อันนี้ก็ห้าสิบอินโดขมเหลาตาแดงเหมือนกันครับ อันนี้ผู้ทั้งคู่ครับ นี่ครับ อันนี้ ตัวบนนั้นเป็นเชื้อตาแดงครับ ส่วนตัวล่างนั้นเป็นนกลูกค้าครับ สายมาหัวอินทรีครับ นะครับ เห็นไหมนี่เห็นมาร์กหัวไหมครับ มาร์กหัวกระจุมกระจิ๋มครับ อันนี้ลูกไอ้เจ้าฝันฟ้าครับ สายมาร์กหัวอินทรี แต่ว่าเลือดสีเลือดก็มีเลือดเผือกเลือด เลือดด่างเลือดเขม่าแล้วก็เลือดตาแดงครับ นี่ครับ อีกสองตัวแบ่งไปพัทยาเรียบร้อยครับ ไอ้มาร์กหัวตัวผู้ทั้งคู่ อันนี้เหลือสามตัวครับ นี่ครับเห็นไหม ไอ้ตัวด่างนั้นเป็นตัวผู้ครับ ส่วนอีกสองตัวตัวเผือกเป็นตัวเมียครับ ไอ้ด่างมาร์กหัวอีกตัวเป็นตัวเมียครับนี่ครับ เอาทักทาย เอฟ ซี หน่อยเร็ว นี่ทีเด็ดครับ มันจะเข้าไปกับเมียห้าสิบอินโดขมเอาตาแดงตัวเมื่อกี้ครับ นี่ตัวผู้ครับ นี่ครับมาร์กหัวห้าสิบอินโด ตาแดงครับนี่ครับ ตัวนี้คิ้วเริ่มออกแล้วนะครับ คิ้วออกแก้มออกแล้วครับเห็นไหมครับ เอาทักทายหน่อยเร็ว ส่วนนี้เป็นสายมาร์กหัวลูกอ่างเปาหนึ่งตัวครับ อีกตัวนึงเป็นห้าสิบอินโดขมเอาตาแดงครับเห็นไหม ตัวซ้ายมือแก้มออกแล้วครับ ด้านล่างครับ เมียตัวผู้ตัวครับนี่ครับ เอาเร็วทักทายหน่อย นี่ครับ เห็นไหมครับ ก็ฝากด้วยครับนี่ครับ ก็ฝากซุปเปอร์แจ็คจี๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์ด้วยครับนี่ครับ นี่ครับเป็นสูตรผลไม้รวมธัญพืชรวมพืชผักรวมครับแมลงรวมครับหนอนนกหนอนไหมจิ้งหรีดสดิ้งดักแด้ครับ แล้วก็ เนื้อรวมกับเนื้อปลาทูน่าครับสาหร่ายสไปรูลิน่าแล้วก็ผสมกับน้ำผึ้งป่าและก็สมุนไพรรวมหลายชนิดครับ ใช้ได้ทั้งพ่อแม่นกลูกนกนกแข่งครับ ได้หมดเลยครับนกดอบนกตัวโตกลสีมันสวยแก้มแดงบัวแดงไข่ดกเชื้อเดินครับลองเปิดใจไปใช้ดูครับ นี่ครับซุปเปอร์แจ็คครับจี๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์ครับ ลองดูครับ ส่วนนี้ จะทำกรงเพาะใหม่ครับ นี่ครับ จะเพิ่มเป็นสิบห้องครับอันนี้ของเก่าห้าห้องครับ นี่ครับจะทำเป็นสิบห้องครับ เพิ่มไว้ปีหน้าครับลูกนกเยอะขึ้นครับ นี่ครับใส่กรงเพาะ กรงเพาะไม่พอครับ นี่ครับ ฝากด้วยครับ ซุปเปอร์แจ็คจี๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์ครับถ้าชอบกดไลค์ครับถ้าใช่กดแชร์ครับฝากกดติดตามและ subscribe ช่อง YouTube JackTheSky และเพจ Facebook JackTheSky PSBFarm ครับช่วงนี้โดน Facebook บล็อกครับก็ฝากไปติดตาม Facebook ใหม่ด้วยครับบ๊ายบายครับ บรรยากาศข้างบ้านครับก็เดี๋ยวพาไป ดูนกในกรงเพาะบ้างครับ นี่ขุนไกลครับอยู่ข้างนอกครับ นี่ครับนี่โลโก้ฟาร์มครับ Jack the Sky ครับ PSB Farm ครับ นี่ครับ นี่ แล้วก็ที่เด็ดครับ ที่เด็ดครับซุปเปอร์แจ็คครับจิ๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์ครับนี่นะครับ ฝากด้วยครับ อืมอันนี้สายเผือกตาแดงครับ ตัวผู้เป็น ผู้เป็นเชื้อกู้เกิดตาแดงครับ ตัวเมียเป็นเชื้อขมเหลาตาแดงครับ นี่ กรงผมก็มีแค่นี้ใส่กรงพักนกไว้ด้วยครับไว้จับตัวผู้ครับ นี่ครับแล้วก็ใส่ต้นโมกครับ ใส่อาหารครับซุปเปอร์แจ็คครับ ใส่หนอนครับใส่ผลไม้มะละกอกล้วยแล้วก็น้ำนะครับ แล้วก็ ใส่ทรายครับที่อาบน้ำไปด้วยครับ ครับ นี่เชื้อกู้เกิดเผือกครับ อ่ะทักทายหน่อยแล้ว นี่เจ้าผ่านฟ้าอยู่นี่ครับ ผ่านฟ้า อันนี้ผ่านฟ้านี่เป็น นี่ ผ่านฟ้าแล้วมาทักทายหน่อยแล้ว ผ่านฟ้า ผ่านฟ้านั่นเป็นม้าหัว ขมเหลาตาแดงลาดเลียนะเห็นไหมครับ ส่วนตัวเมียนั้นเป็นม้าหัว ตาแดงสายอ่างเปาครับ นี่จ่ายลูกมาแล้วห้าตัวครับเด็ดๆมากครับ ได้ม้าหัวสามครับได้เผือกตัวหนึ่งแล้วก็ด่าง นี่ครับ ผ่านฟ้า ฝนจะตกเลยครับเหมือนกันครับ ใส่กรงพักใส่ต้นโมก ช่วงนี้นกถ่ายขนครับ นี่ครับ ช่วงนี้นกถ่ายขนครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ อ้าวทักทาย เอฟ ซี หน่อย หมดฤดูแล้วครับช่วงนี้ นี่ก็สายม้าหัวครับอันนี้เมียเจ้าผ่านฟ้าอีกตัวครับ แอบดูข้างในมองไม่เห็นครับ เนี่ย เร็ว แอบอยู่ข้างในครับมองไม่เห็น นี่ก็จ่ายลูกได้โอ้จ่ายไปหลายคอกครับม้าหัวซะส่วนเยอะครับ แล้วมีด่างด้วยครับออกมา ตะเภาทอง นี่สายเผือกร้อยครับ นี่ครับ เจ้าจูร่งครับ เจ้าจูร่งกับเจ้านางฟ้าขาว คิ้วแก้มแดงพระจันทร์เสี้ยวครับ นี่ครับ ได้ทักทาย เอฟ ซี หน่อยเร็ว มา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 ทัก นี่ก็ถ่ายขนเหมือนกันครับ จับคู่ผมก็เป็นแบบนี้หมดครับ ใส่กรงพักไว้ครับ กันนกตีครับ นี่ครับ สิบห้าซี่ครับ แล้วก็ใส่ต้นโมก ใส่ลังครับ ง่ายๆครับกรงเพาะผม นี่ครับ กว้างหนึ่งเมตร สูงสองเมตรกว่าครับ ลึกเมตรห้าสิบถึงเมตรแปดสิบครับ อ้าวทักทาย เอฟ ซี หน่อย ไปครับ ไม่กลัวนะครับ ฝากนี้เลยครับนี่ครับ ซุปเปอร์แจ็คจี๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์ครับนี่ครับ สูตรผลไม้รวมธัญพืชรวมพืชผักรวมครับแมลงรวมครับ เนื้อรวมครับเนื้อปลาทูน่าครับสาหร่ายสไปรูลิน่าครับ นี่ครับ แล้วก็ผสมกับน้ำผึ้งป่าและสมุนไพรรวมครับ นี่ฝากด้วยครับใช้ได้หมดครับ นกแข่งพ่อแม่นกนกเพาะพันธุ์นกไข่ครับ นกดอกนกถ่ายขนขนสีสวยแก้มแดงบัวแดงร้องเล่นเต้นลิก นี่ครับไข่ดกเชื้อเดินครับลองเปิดใจไปใช้ดูครับ นี่ครับ ชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ฝากกดติดตามและ subscribe ช่อง YouTube JackTheSky และเพจ Facebook JackTheSky PSBFarm ด้วยครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ